สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ที่ผ่านมานะคะเพลง Over the Deep Blue Sea นะคะ แล้วก็ Merrily We Roll Along นะคะ ซึ่งครูติ๊กได้ดูคลิปที่คุณพ่อคุณแม่นะคะอาจส่งมาให้นะคะ มีบางคนนะคะใช้นิ้วเดียวนะคะจิ้มนะคะ อันนี้ถือว่าทำไม่ถูกเลยนะคะ คือครูติ๊กอยากจะให้เด็กๆใช้มือนะคะทั้งสามนิ้วนะคะสองข้างนะคะ นิ้วสองคือนิ้วชี้นะคะ แล้วก็นิ้วสามคือนิ้วกลาง นิ้วสี่คือนิ้วนาง เราจะใช้สามนิ้วเนี่ยนะคะ วางที่คีย์ดำสามตัวทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วเราก็จะกดนะคะจากตัวโน้ตที่เรามองเห็นนะคะสองก็คือเราจะกดนิ้วชี้นะคะสามเราจะกดนิ้วกลาง แล้วก็สี่เราจะกดนิ้วนาง แต่ไม่ใช่ใช้นิ้วเดียวจิ้มแบบนี้นะคะ ไม่เอานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองฝึกดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วเพลงนี้นะคะ หมายความว่าเราจะเล่นทั้งสองมือทั้งมือขวาและมือซ้าย ครูติ๊กจะประเมินว่าเด็กๆนะคะ ที่ผ่านมาเด็กๆมีพัฒนาการในด้านการใช้นิ้วมือ ตาดูนะคะ หูฟังเสียง แล้วก็ให้มือสัมผัสถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็เรามาลองดูกันว่านะคะ เราจะเล่นนะคะให้เด็กๆดูอีกครั้งหนึ่งว่าเด็กๆทำได้ไหม แล้วก็ทำถูกต้องไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะเรามาลองดูกันนะคะว่า Merrily We Roll Along นะคะ เราจะใช้มือข้างซ้ายนะคะ นิ้วสอง นิ้วสาม นิ้วสี่นะคะ วางไว้ที่คีย์ดำสามตัวนะคะ เด็กๆขาดูนะคะ เราจะกดนะคะ เลขสองคือนิ้วชี้นะคะ สอง สาม สี่ สาม สอง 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 สาม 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 สอง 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 เด็กๆอย่าลืมนะคะ มันจะมีโน้ตตัวขาวนะคะ ซึ่งเราจะต้องกดให้เสียงยาวไปสองจังหวะ เด็กๆลองดูใหม่นะคะ ลองเริ่มใหม่นะคะ กดสอง สาม สี่ สาม สอง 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 สาม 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 สอง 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 แค่นี้เองนะคะ เด็กๆค่ะ มือซ้ายเราเล่นไปแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นมือขวานะคะ เพลง Over the Deep Blue Sea นะคะ เด็กๆดูนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยเลขสี่ก็คือนิ้วนางนะคะ กดสี่ สาม สอง สาม สี่ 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 สาม สาม สี่ สาม สอง สอง สาม สี่ จะเห็นว่าตัวกลมนะคะเราจะไม่กด หลายครั้งนะคะเราจะกดครั้งเดียวแต่เราจะนับไปให้ได้สี่จังหวะแค่นั้นเองนะคะลองดูใหม่นะคะเด็กๆคะ สี่ สาม สอง สาม สี่ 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 สาม สาม สี่ สาม สอง สอง สาม สี่ เด็กๆจะสังเกตนะคะว่าครูติ๊กจะไม่ยกนิ้วเลยนะคะการยกนิ้วหมายถึงการกดนะคะแต่อันนี้เราจะกดครั้งเดียวแต่เราจะนับให้ยาวไปสี่จังหวะแค่นั้นเองนะคะ ตอนนี้เราจะลองมาเล่นดูนะคะหลังจากที่เด็กๆฝึกมือซ้ายและมือขวาได้แล้วเราจะมาเล่นนะคะทั้งสองข้างเลยโดยเราจะเริ่มต้นด้วยมือซ้ายก่อนนะคะเด็กๆขาลองดูนะคะ พอเราเล่นนะคะมือซ้ายเสร็จเราก็จะต่อด้วยมือขวาเลยนะคะจริงๆแล้วมันก็เป็นทำนองเพลงเดียวกันนะคะแต่เป็นการฝึกมือซ้ายและมือขวาเด็กๆลองดูนะคะเราจะเริ่มนะคะเรานับสี่ก่อนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่เริ่มสอง สาม สี่ สาม สอง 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 สาม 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 สอง สอง สองมือขวาสี่ สาม สอง สาม สี่ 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 สาม สาม สี่ สาม สอง สอง สาม สี่แค่นี้เองค่ะเด็กๆค่ะลองไปฝึกดูนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ช่วยสอนเด็กๆแล้วก็อัดคลิปมาให้ครูติ๊กนะคะตอนนี้มันใกล้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องประเมินว่าเด็กๆเล่นได้หรือไม่ได้นะคะก็ขอความกรุณาคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยสอนเด็กๆด้วยนะคะแล้วก็อัดคลิปนะคะส่งให้ครูประจำชั้นนะคะแล้วครูติ๊กก็จะมาเช็คดูว่าเด็กๆเล่นได้หรือไม่ได้นะคะเอาละค่ะเด็กๆคะตั้งใจฝึกกันหน่อยนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวคุณติ๊กจะดูว่าใครเล่นได้ดีมากยังไงและเดี๋ยวคุณติ๊กก็จะมาบอกเด็กๆนะคะว่าใครประเมินผ่านเท่าไหร่นะคะจะให้คะแนนด้วยนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ